กราบเรียนเชิญครับท่านอธิบดีสมคิดครับเรียนเชิญครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจน
ทุกเทสเสียงหน่อย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะแหมแนะนำซะยาวยืดเลยอ่ะ <laughs> วันนี้เราคงจะมาพูดกันเรื่องของการเติมน้ำลงใต้ดินพอเห็นภาษาอังกฤษก็คงจะนึกได้นะคะว่ามันคืออะไร วันนี้ก็คงจะมาได้แต่ concept เพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะคะก็ที่จริงแล้วเรื่องมันยาวมากอยากจะคุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเนื่องจากมีเวลาน้อยก็คงได้ concept ที่ว่าการเติมน้ำลงใต้ดินเนี่ยมันคืออะไรทำไมเราต้องทำมันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็ ในต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ยทำที่ไหนบ้างนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการมาดูว่าการเติมน้ำใต้ดิน อันนี้เป็น artificial recharge ก็คือเราจะพูดแต่เฉพาะการเติมน้ำที่เกิดโดยการกระทำของมนุษย์นะคะเพราะว่าการเติมน้ำลงสู่แหล่งน้ำบาดาลหรือใต้ดินเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือเป็น natural recharge หรือที่เราเรียกว่าการเติมน้ำโดยธรรมชาตินะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากน้ำฝนทุกคนก็คงทราบแล้วนะคะแต่ตอนนี้เป็นการเติมน้ำโดยการกระทำของมนุษย์ก็เพื่อที่จะจัดการนำน้ำฝนน้ำท่าหรือน้ำผิวดินเติมลงไปสู่ชั้นน้ำบาดาลโดยตรงนะคะแล้วก็อาจจะผ่านบ่อน้ำบาดาลถ้าหากว่าชั้นน้ำมันนั้นที่เราเติมเนี่ยมันลึกนะคะผ่านเป็นฝายเป็นสระ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการ จะเติมน้ำเนี่ยมันก็มีอยู่หลายประการนะคะไม่ใช่อยู่ๆเราลุกขึ้นมาอยากจะเติมน้ำซึ่งมันไม่ใช่เป็นการกระทำที่ธรรมดาแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่สูงและมีผลกระทบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เหตุที่เราต้องเติมน้ำใต้ดินทำไมเนี่ยก็เนื่องจากว่าในบริเวณนั้นอาจจะมีการสูบใช้น้ำบาดาลเนี่ยมากเกินไปจนทำให้ระดับน้ำลดลงแล้วการเติมน้ำโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นระดับน้ำบาดาลเนี่ยก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องถ้าหากว่าเราจะแก้ปัญหานี้เราก็จำเป็นที่ จะต้องช่วย เติมน้ำจากผิวดินเนี่ยลงไปในชั้นน้ำบาดาลโดยตรงนะคะเพื่อเสริมกับธรรมชาติของเรานะคะวัตถุประสงค์ใหญ่ของการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยก็หนึ่งเพื่อที่จะบรรเทาหรือลดความเสียหายจากภัยธรรมชาติอย่างเช่นภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมนะคะเพื่อฟื้นฟูหรือยกระดับน้ำใต้ดินให้สูงขึ้นระดับน้ำใต้ดินก็คือระดับน้ำบาดาลนะคะ ในพื้นที่ที่มีการพัฒนา น้ำบาดาลขึ้นมาใช้มากเกินไปอย่างที่เราเรียกว่ามันเกินสมดุลของน้ำบาดาลจะทำให้ ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องหรือในบางแห่งเช่นใน coastal plain หรือในบริเวณที่ราบชายฝั่งเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำจืดกับน้ำเค็มที่ ติดต่อกันอยู่นะคะเพื่อป้องกันการลุกล้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปไม่ให้น้ำเค็มจากน้ำทะเลเนี่ยไหลเข้าสู่แหล่งน้ำจืดของเราได้และสุดท้ายก็เพื่อรักษาสมดุลของพื้นที่นั้นๆทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าหากว่า มีระดับน้ำลดลงมากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้เราก็เติมน้ำเข้าไปช่วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องวิธีการเติมน้ำลงใต้ดินเนี่ยมันจะมีวิธีใดๆบ้างนะมันมีอยู่หลายวิธีนะคะอันนี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดแต่การเติมที่ง่ายๆที่สุดก็คือการเติมน้ำใต้ดินลงในระดับตื้นโดยการ ผ่าน ที่เราเรียกว่า basin recharge หรือเป็นสระเติมน้ำนะคะเราก็สามารถที่จะเติมลงไปได้ส่วนในบริเวณชั้นน้ำที่อยู่ระดับลึกๆเราจะต้อง เติมผ่านบ่อน้ำบาดาลที่เราเรียกว่า recharge through well นะคะก็คืออาจจะอัดลงไปต้องใช้แรงดันเพราะว่าการเติมลงไปเฉยๆเนี่ยมันไม่ลงนะคะอาจจะต้องใช้แรงดันอัดลงไปเพื่อเติมให้ไปสู่แหล่งน้ำบาดาลระดับลึกในบริเวณของต้นน้ำบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้ที่เป็นฝายหรือว่าเป็นเขื่อนเล็กๆกั้นน้ำแล้วก็ให้น้ำเนี่ยซึมลงไปในชั้นน้ำบาดาลระดับตื้นได้นะคะอันนี้ก็เป็น คร่าวๆที่ วิธีการเติมน้ำนะคะอันนี้ก็จะดูรายละเอียดอีกในรายละเอียดมากขึ้นนะคะอันนี้ถ้าเป็นบ่อ dug wells นี่ก็คือบ่อขุดในระดับตื้นก็สามารถที่จะแต่เราที่สำคัญที่อยากจะเน้นก็คือว่าเราต้องมีแหล่งน้ำดิบที่เหมาะสมนะคะ ที่มีปริมาณมากพอแล้วก็มีคุณภาพดีเราถึงจะเติมลงไป ในชั้นน้ำของเรานะคะส่วนใน ชั้นน้ำระดับลึกที่เราเรียกว่า recharge to well เนี่ยบางครั้งเนี่ย ทาง นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่า Aquifer Recharge Recovery คือ ASR เป็นการที่อัดน้ำลงไปในหน้าแล้งนะคะเอาน้ำจากผิวดินซึ่งอาจจะเป็นน้ำจากสระจาก แหล่งเก็บน้ำที่มีอยู่แล้วก็อัดลงไปในบ่อน้ำบาดาลนะคะแล้วพอถึง ขอโทษค่ะในหน้าฝนเนี่ยเราอัดลงไปนะคะพอถึงหน้าแล้งขาดแคลนนั้นเราก็ดึงน้ำ สูบน้ำมันขึ้นมาใช้อย่างนี้เขาเรียกว่า Aquifer Recharge Recovery หรือ ASR ซึ่งเป็นการเติมน้ำวิธีหนึ่งนะคะส่วน Induced Recharge เนี้ยก็เป็นการที่ ไปดึงน้ำในแม่น้ำที่มีชั้นน้ำ บาดาลติดต่ออยู่กับแม่น้ำเพราะฉะนั้นในใกล้ๆกันเนี้ยเราสามารถที่จะเจาะบ่อและสูบน้ำขึ้นมาก็จะทำให้ระดับน้ำลดลงพอระดับน้ำบาดาลลดลงก็จะไปดึงน้ำจาก ชั้นน้ำบาดาลลงมานะคะเข้ามาสู่ชั้นน้ำก็เป็นการเพิ่มเติมน้ำบาดาลให้อีกทางหนึ่งนะคะอันนี้เป็น basin recharge นะคะก็จะเห็นได้ชัดว่า basin recharge เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเติมน้ำในชั้นน้ำระดับตื้นหรือที่เราเรียกว่า unconfined aquifer ก็คือชั้นน้ำที่ปราศจากแรงดันไม่มีแรงดันนะคะก็ขุด สระลงไปให้ถึง ก้นสระเนี่ยจะต้องถึงชั้นน้ำของเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีแหล่งน้ำที่จะเอามาเติมโดยอาจจะไปเอาน้ำมาจากแม่น้ำ หรือน้ำฝนนะคะเก็บไว้ในสระแล้วก็ให้ไหลเติมให้ซึมลงไปในชั้นน้ำบาดาลของเรานะคะอันนี้ก็เป็น basin recharge แล้วก็ recharge dam ที่พูดถึงก็คือว่าทำเป็นที่กั้นน้ำหรือเขื่อนกั้นน้ำเล็กๆนะคะแล้วมันก็จะซึมลงไปสู่ชั้นน้ำบาดาลของเราหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะสูบขึ้นมาใช้ได้นี่เป็นการ เติมน้ำโดยการกระทำของมนุษย์ไม่ใช่ตามธรรมชาตินะคะ ลองมาดูตัวอย่างว่าการเติมน้ำใต้ดินนี่มันเกิดขึ้นมาใน โลกนี้เนี่ยที่ไหนบ้างจะเห็นว่ามันมีเยอะมากแทบทุกทวีปที่ดำเนินการเรื่องการเติมน้ำใต้ดินนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทวีปอเมริกาแถว South แถวแอฟริกาหรือว่าในเอเชียเองโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยจะมีการเติมน้ำลงใต้ดินในระดับตื้นเนี่ยเยอะมากนะคะในออสเตรเลียเองก็มีการดำเนินการนะคะ ที่อังกฤษ เราจะไปเร็วๆนะคะเพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีสาระสำคัญเท่าไหร่นะคะ อันนี้ที่อเมริกาซึ่งการเติมครั้งแรกเนี่ยก็เกิดที่รัฐไอโอวา ของสหรัฐอเมริกาแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยในบริเวณที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็มีการเติมน้ำใต้ดินในลักษณะที่ว่าป้องกันไม่ให้น้ำเค็มไหลเข้าไปสู่แหล่งน้ำจืดในบริเวณของ coastal plain ของแถวแคลิฟอร์เนียนะคะก็มีการเติมน้ำที่ป้องกัน saltwater intrusion นะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิวยอร์กจะไปเร็วๆนะคะอันนี้สำหรับในต่างประเทศซึ่งดำเนินการเยอะมากนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการเติมน้ำใต้ดินชนิดหนึ่งที่มีการทรีตน้ำนะคะจากบ่อน้ำเสียบำบัดให้มันได้คุณภาพแล้วก็เติมผ่าน basin ลงไปนะคะก็ เป็นใน unconfined aquifer เหมือนกันในอิสราเอลอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเติมน้ำซึ่ง มี basin เรียงกันเป็นแถวเลยเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ทั้งนั้นนะคะก็เติมลงไปก็เป็นของต่างประเทศเหมือนกันนะคะอันนี้ในอินเดียที่ได้พูดได้ ไปแล้วนะคะว่ามีการเติมน้ำเยอะมากแล้วมีปัญหาเรื่องของคุณภาพน้ำด้วยถ้าหากใครสนใจในเรื่องของปัญหาคุณภาพน้ำโดยเฉพาะอาร์เซนิกในน้ำบาดาลระดับตื้นแล้วก็มีการเติม น้ำลงไปเพื่อแก้ไขปัญหาอันนี้ทั้งเรื่องของคุณภาพและก็ปริมาณก็สามารถจะศึกษาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียหรือที่บังคลาเทศนะคะอันนี้ในประเทศแอฟริกา อันนี้เป็นเรื่องของการเติมน้ำในบริเวณที่ อยู่ใกล้กับแม่น้ำนะคะก็ดึงน้ำมาจากแม่น้ำที่เล่าให้ฟังว่าเป็น induced recharge อันนี้ที่บังคลาเทศนะคะ มาดูการเติมน้ำใต้ดินในประเทศไทยความจริงแล้วการเติมน้ำ ด้วยการกระทำของมนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยได้เกิดมานานพอสมควรตั้งแต่จำได้ก็คือว่าครั้งแรกที่ดำเนินการโดยดร.วจีรามณรงค์นะคะสมัยที่อยู่กองน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรธรณีเอง เราเลยทดลองศึกษาการเติมน้ำเราเรียกว่าการอัดน้ำลงใต้ดินนะคะเพราะว่าเราเติมผ่านบ่อน้ำบาดาลที่ เจาะอยู่ในชั้นน้ำระดับตื้นประมาณ50เมตรซึ่งเป็นชั้นน้ำเค็มแล้วเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมในบริเวณกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาน้ำจากน้ำในคลองนะคะแล้วก็ทำการ ปรับปรุงคุณภาพน้ำกรองตัวตะกอนออกแล้วก็ลองทดลองใส่ลงไปในบ่อบาดาลซึ่งมันก็ได้ผลพอสมควรแต่ปัญหาก็ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเราทำไปทำไปมันก็จะเกิดอาการ clogging หรือการอุดตันก็จะต้องมีการเป่าล้างบ่อ นะคะอันนั้นเป็นจุดเริ่มแรกที่มีการเติมน้ำในประเทศไทยหลังจากนั้นก็มีการเติมน้ำ เกิดขึ้นมากมายทั้งกรมโยธาเองก็เก็บน้ำฝนแล้วก็เติมเข้าไปนะคะแล้วก็เกิด ขึ้นในบริเวณภาคกลางตอนเหนือซึ่งที่จังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรพวกนี้นะคะก็จะ มีการเติมน้ำ โดยกรมโยธาไปหลายแห่งมากเลยนะคะ สำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเองขณะนี้เรื่องของการเติมน้ำเนี่ยทั้งในระดับตื้นและระดับลึกก็ได้ดำเนินการไปเยอะที่ดำเนินการไปโดยแบบ ทดลองก็ถูกต้องตามหลักวิชาการที่สามารถจะติดตามได้ก็คือที่ จังหวัดสุโขทัยที่อำเภอสวรรคโลกนะคะแล้วพวกสระเติมน้ำก็จะมีที่จังหวัดพิจิตรถ้าหากว่าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะก็จะทำเป็นแบบ basin recharge ที่จังหวัดพิจิตรก็ได้ทดลอง ปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็เติมน้ำไปขณะนี้จะเห็นว่า มีการเติมน้ำโดยผ่าน บ่อขุดนะคะซึ่งเป็น dry well หรือว่าจะขุดใหม่ก็เติมเข้าไปได้เยอะแยะมากนะคะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ สำหรับ อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่พูดให้ฟังไปแล้วนะคะก็คือการบริหารจัดการการเติมน้ำใต้ดิน ของประเทศไทยซึ่งเติมผ่านระบบ ระดับลึกนะคะการ เก็บเกี่ยวน้ำฝนแล้วก็เติมลงไปทำสระเติมน้ำแล้วก็ผ่านการเติมน้ำผ่านบ่อวงนะคะ สำหรับเรื่อง ASR ก็คงจะไม่พูดอะไรมากเพราะเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วว่า Aquifer Storage Coefficient เป็นการ อัดน้ำลงทางบ่อบาดาลนะคะในหน้าฝนแล้วก็หน้าแล้งเราก็สูบขึ้นมาใช้นะคะ สำหรับการเติมน้ำในระดับตื้นอันนี้ basin recharge นะคะเป็นการ เติมน้ำในระดับตื้นซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ทำ เรื่องนี้มากมายที่ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหมาดๆเลยนะคะก็จะมี basin ที่ สำหรับปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนหลังจากนั้นก็เป็น basin ที่ recharge นะคะอันนี้ก็ต้องศึกษาในรายละเอียดถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บได้นะคะ เรื่องของการเติมน้ำนะเราจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดมากมายเติมแล้วมันไปไหนอะไรยังไงก็ต้องศึกษากันนะคะตอนนี้มาถึงเรื่องของการเติมน้ำใต้ดินมันมีปัญหาไหมมีปัญหาแน่นอนนะคะแหล่งน้ำและคุณภาพน้ำที่ใช้เติมเนี่ยหนึ่งเราก็จะต้องดูว่ามันสะอาดพอไหมมันดีไหมนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำเติมไปก็คือการอุดตันเนื่องจากความขุ่นของน้ำนะคะแล้วการเลือกพื้นที่เหมาะสมหรือไม่เติมได้หรือเติมไม่ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะทางอุทกธรณีวิทยาและควรจะมี คนที่มีความรู้ทางด้านอุทกธรณีวิทยาหรือน้ำบาดาลเข้าไปด้วยนะคะความคุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์นี่หมายถึงว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันได้ผลไหมน้ำมันเติมไปได้เยอะไหมหรือว่าไปแล้ว ทำแล้วมันไม่รู้ว่ามันไปไหนซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปเท่าไหร่นี่ก็ไม่สามารถที่จะ คุ้มค่าในทางเศรษฐศาสตร์ได้นะคะแล้วก็จะต้องมีการติดตามประเมินผลนะคะคือสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของการเติมน้ำมันมีเรื่องที่จะพูดมากมายแต่อยากจะฝากไว้ คือหนึ่งเราจะต้องรู้ว่าลักษณะทางอุทกธรณีวิทยาเนี่ยเหมาะสมในการจะเติมน้ำหรือไม่สองเราต้องมีแหล่งน้ำที่จะเติมลงไปนะคะซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบและต้องมีคุณภาพเหมาะสมอย่างน้อย คุณภาพน้ำนั้นต้องดีเท่ากับน้ำที่เราจะเติม น้ำในอยู่ใน aquifer ที่เราจะเติมเข้าไปนะคะ วิธีการที่จะออกแบบว่าจะใช้ basin หรือจะใช้ recharge to well อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ เราจะต้องรู้นะคะแล้วข้อสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือว่าต้องมีการมอนิเตอร์นะคะก็คือการติดตามว่าเมื่อเราเติมไปแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรแล้วก็คุณภาพน้ำบาดาลในชั้นน้ำที่เราเติมไปนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึงในการ เติมน้ำใต้ดินเนื่องจากเราไม่มีเวลาแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะพูดเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินสักนิดหนึ่งซึ่งในขณะนี้เนี่ยมี หลายคนที่สนใจเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินบ้าง ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเอา concept มาจากเรื่องของการเติมน้ำลงไปในแหล่งชั้นน้ำบาดาลนี่แหละนะคะแต่จะเป็นชั้นน้ำบาดาลระดับตื้นแล้วก็เติมลงไปโดยผ่านสระนะคะแล้วในบางแห่งเท่าที่ทราบเนี่ยก็จะเรียกว่ามีการขุดสะดือแล้วก็ให้น้ำไหลลงไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาแล้วก็มีความรู้ทางด้านอุทกธรณีวิทยาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสียหายต่อแหล่งน้ำบาดาลของเราได้นะคะอันนี้เป็น การธนาคารน้ำใต้ดินที่ทำแบบระบบเปิดแล้วมันมีอีกระบบหนึ่งที่เขาเรียกระบบปิดก็คือการเติมน้ำลงไปในผิวดินซึ่งขุดลึกไม่กี่เมตรอันนั้นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรก็คงจะทำให้มันสดชื่นต้นไม้มันสดชื่นไม่แห้งแล้งก็คงไม่มีปัญหาแต่ขอความกรุณาว่าอย่าให้มันเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการที่ใช้วัสดุที่ ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลงไปเช่นขวดยางรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เหมาะสมก็อยากจะฝากไว้นิดนึงก็เนื่องจากเราไม่มีเวลาในเรื่องของ ธนาคารน้ำใต้ดินก็คงจะพูดได้แค่นี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ ติดตามรับฟังในเรื่องนี้อาจจะพูดเร็วไปจับไม่ค่อยได้ก็ต้องขออภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณ